เอาเลย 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 เอาเลย
ได้ยังได้ยัง
ถึงไหนแล้ว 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 เอาเลย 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 เอาเลย
มีคนมาหาที่หน้าร้าน
แกจูบแฟนฉันเหรอ
เปล่านะคะฉันไม่ได้จูบแฟนคุณนะคะฉันไม่รู้เรื่องอะ
ไม่รู้เรื่องเหรอ
นี่ คุณเอาน้ำมาสาดฉันทำไมอะคะก็ฉันบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องอะ
ฉันไม่สนแกไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใครไปเรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะบอกผู้จัดการให้ไล่แกออก
คุณผู้หญิงคะขอร้องนะคะอย่าบอกผู้จัดการฉันเลยนะคะนะคะ
หมิวครับหมิวใจเย็นๆก่อนนะคือมันไม่ได้เป็นอย่างที่หมิวเห็นเลยอ่ะ คือเมื่อกี้เนี้ยหมิวลุกไปพอดีไม่ใช่หรอพี่ก็เลยนึกว่าพนักงานคนนี้เขาเป็นหมิวไงอย่าไปทำอะไรเขาเลยนะ
ขอร้องนะคะอย่าบอกผู้จัดการเลยฉันออกจากงานนี้ไม่ได้จริงๆค่ะแม่ฉันป่วยอ่ะฉันต้องเอาเงินไปรักษาแม่
ฉันไม่สนแม่แกไม่ใช่แม่ฉัน ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
หมิวครับหมิวเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่เคลียร์ก่อนนะครับโอเคไหม คุณพนักงานเสิร์ฟครับ คุณช่วยมากับผมทีได้ไหม
ฉันขอโทษนะคะฉันขอร้องนะคะอย่าบอกผู้จัดการเลยนะคะ
คุณครับเอาเถอะนะครับ ไปกับผมก่อนแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยผมกลับมาเคลียร์เองได้ นะครับ
เจ
เดี๋ยวผมมานะครับหมิว
เจ
ฮะ
เจ
ก่อนอื่น ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ คือว่า
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าฉันตกงานไม่ได้จริงๆนะคะแม่ฉันป่วยอ่ะงานมันสำคัญกับฉันมากๆเลยค่ะ
ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ คุณจะไม่ตกงานเพราะผมแน่นอน นี่ครับ คุณ เอาเสื้อผมไปใส่คลุมก่อนนะเสื้อคุณมันเปียกน้ำอ่ะเดี๋ยวคุณจะไม่สบายเอานะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณจะไม่สบายเอา
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แต่ถึงยังไง ผมก็ต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอโทษแทนแฟนผมด้วยอ่ะ เธอคงไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็เธอคงใจร้อนไปนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณเจ
อะไรนะครับ เมื่อกี้นี้เหมือนคุณจะเรียกชื่อผมเลย คุณรู้จักผมด้วยเหรอ
คือ ฉัน ต้องรีบไปทำงานแล้วอะค่ะขอตัวก่อนนะคะ
คุณครับคุณ
เจ เจเดี๋ยวก่อน รอฉันก่อน เจจะรีบเดินไปไหน
ทำไมล่ะหมิว แล้วคุณจะโวยวายอะไรอีก
เจ ก็คุณทิ้งฉันไว้ในร้านคนเดียวอะแล้วคุณเดินมาคุณก็ไม่รอฉันเลยอะ
แล้วยังไงครับ
คุณเป็นอะไรไปอะ คุณโกรธอะไรฉันเหรอ
หมิว คุณก็ดูสิ่งที่คุณทำสิ คุณไปทำแบบนั้นกับเธอไม่ได้นะ คุณเอาน้ำไปสาดเธอไม่ได้ แล้วคุณก็ยังจะไปบอกผู้จัดการให้ไล่เธอออกอีก เธอก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอ ว่าแม่ของเธอป่วยอ่ะ แล้วถ้าเธอถูกไล่ออก เธอจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่เธอล่ะ
เจ คุณยังคิดเรื่องพนักงานคนนั้นอีกเหรอ มันก็แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนนึงอะแล้วอีกอย่างฉันยังไม่ได้ไปบอกผู้จัดการเลยว่าให้ไล่มันออกอะแล้วคุณดูสิ มันยังเอาเสื้อของคุณไว้ใส่อีกอะ
หมิว ทำไมคุณถึงเป็นคนใจแคบขนาดนี้อ่ะ ทำไมไม่รู้จักมองโลกในแง่ดีบ้าง คิดเรื่องดีๆสิ แล้วกี่ครั้งแล้วที่คุณทำแบบนี้ ผมทนนิสัยเดิมๆแบบนี้ของคุณต่อไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เจ
เราเลิกกันเถอะ
เจ ฉันขอโทษ
ผมรักกับคนอย่างคุณต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ นั่งแท็กซี่กลับนะ
เจ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เจ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษก็ได้ เจ เดี๋ยวก่อน เจ เจ เจกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เจ
นี่เธอรู้ไหม เธอทำอะไรลงไป เธอทำให้แผนฉันพังหมดแล้วนะ
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นี่นะ
จัดการซะ อย่าทำให้แผนฉันพังอีกล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
ถึงต่อจากนี้ ฉันนั้นจะแทบขาดใจ
ร้องเพลงเพราะดีนะครับ อุ๊ย ขอโทษครับ ผมทำให้คุณตกใจหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะไม่
คือว่าผมขับรถผ่านมาแถวนี้พอดีนะครับ ก็เลยแวะร้านนี้สักหน่อย
อืมงั้นคุณจะมาเอาเสื้อใช่ไหมคะเนี่ยงั้นรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะฉันไปเอาเสื้อให้คุณก่อน
อ๋อเปล่าครับ ผมไม่ได้มาเอาเสื้อสักหน่อย คือว่า ผมอยากจะมาคุยกับคุณต่างหากละครับ คุณนั่งก่อนได้ไหม
เออ พอดีว่าฉันยังอยู่ในเวลางานนะคะ ฉันไม่อยากมีปัญหากับเจ้านาย
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ คือ ถ้ามีใครมาตำหนิคุณ คุณพูดชื่อผมไปได้เลย เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
คือว่า ผมอยากรู้นะครับ ว่า คุณรู้จักผมได้ยังไง เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า เพราะว่า ผมลองนึกดูแล้วนึกยังไงก็นึกไม่ออก
นี่ เจจำฉันไม่ได้จริงๆหรอ
ขอโทษด้วยครับ ผมจำไม่ได้จริงๆ
ก็ ตอนนั้นเราเรียนโรงเรียนเดียวกันไงที่อยู่ห้องป .6/2 อ่ะครูเอวังอ่ะ เราสนิทกันมากเลยนะ
มิวใช่ไหม มิวหรือเปล่า ใช่มิวคนที่ ผมแอบชอบตอนป .6 ใช่ไหมอ่ะ <laughs> มิวจริงๆด้วยอ่ะทำไมถึงจำไม่ได้นะ
ใช่ก็ตอนนั้น ฉันก็ <laughs> ชอบนายเหมือนกัน
ถ้างั้นมิว ผมขอถามเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ทำไม คุณถึงออกมาทำงานแบบนี้ล่ะ เพราะว่า หลังจากที่เราเรียนจบป .6 กันไป ทุกคนเขาก็แยกย้ายไปเรียนกันต่อ แล้วก็ ใครก็ติดต่ออะไรคุณไม่ได้อีกเลยอ่ะ
ก็ พอดีว่า ตอนนั้นบริษัทพ่อฉันโดนโกงอ่ะล้มละลาย พ่อฉันก็ทิ้งฉันไปอยู่ต่างประเทศอ่ะปล่อยฉันกับพี่สาวอยู่กับแม่กัน3 คน แม่ฉันก็มาป่วยหนักอีกตอนนั้นฉันไม่มีเงินเลย ก็เลยไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็ต้องมาทำงาน เอาเงินมารักษาแม่อ่ะ
ถ้างั้น ทำไมตอนนั้นคุณไม่หาทางติดต่อผมเลยล่ะ ผมสามารถช่วยคุณได้ทุกเรื่องเลยนะขอแค่คุณบอกผมก็พออ่ะ
เรื่องใหญ่ขนาดนั้น แล้ว ตอนนั้นฉันก็ยังเด็กด้วยอ่ะตัดสินใจอะไรเองไม่ได้
มิว ไปนั่งอะไรตรงนั้น ออกมาเดี๋ยวนี้
เออ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
คือดิฉันชื่อลูกแก้วค่ะ
คุณ
เป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีค่ะ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ คือถ้าเป็นเรื่องเมื่อ2 วันก่อนน่ะ ดิฉันแก้ไขให้ได้นะคะ ดิฉันแก้ปัญหาให้ได้ ถ้าคุณลูกค้าไม่สบายใจอะค่ะ ดิฉันไล่เธอออกได้เลยนะคะ
อ๋อไม่ครับคุณลูกแก้วไม่ต้องไล่เธอออกหรอกครับ คือว่า ถ้าเป็นเรื่องเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดจากตัวผมเองนะครับ เธอไม่ได้ทำผิดอะไร
ไม่ค่ะดิฉันคือแค่ดิฉันทราบมาว่าคุณต้องทะเลาะกับแฟนเพราะว่าพนักงานของเราเป็นสาเหตุอะดิฉันไม่สบายใจเลย อย่างที่ทราบอะค่ะร้านเราค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการบริการและถ้าเกิดว่าพนักงานทำให้เราเสียชื่อเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านไม่ได้ค่ะคุณลูกค้า
คุณลูกแก้วครับ คุณลูกแก้วกำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับคือว่าผมคิดว่าเธอคนนี้เขาทำงานได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็ เธอเป็นแฟนใหม่ของผมด้วย
หืม โอ้ โอ้ no เอ่อ มิวเนี่ยนะคะ มิวพนักงานของเราเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นแฟนคุณลูกค้า
ใช่แล้วครับคุณลูกแก้ว
Oh my god so surprise มากเลยนะคะ แต่ว่า เมื่อ2 วันก่อนน่ะดิฉันยังเห็นผู้หญิงคนสวยๆคนนั้นกับคุณคือเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ เธอคนนั้นเหรอครับ เราเลิกกันไปเมื่อ2 วันก่อนแล้วนะครับ
โอ
เพราะว่าแฟนปัจจุบันของผมตอนนี้ก็คือ
้
มิวครับ
โอ้ โอ้ ไม่เห็นบอกฉันเลยเนาะ ว่าเธอเป็นแฟนกับคุณลูกค้าท่านนี้
เออเออ
คุณลูกแก้วครับ ผมขอถามเรื่องนึงได้ไหมครับ เมื่อกี้คุณลูกแก้วบอกกับผมว่าเธอทำงานได้ดีมากเลย คุณลูกแก้วมี
ค่ะ
plan ว่าอยากจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอบ้างไหมครับ
อ๋อจริงๆแล้วเราก็มี plan เลื่อนตำแหน่งให้พนักงานอยู่แล้วค่ะ จริงๆอะมิวก็อยู่ใน plan นั้นอยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยครับแล้ว มิวเขาทำงานกับคุณลูกแก้วมานานแค่ไหนแล้วล่ะครับ
อืม3 ปีแล้วนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่า แค่เลื่อนตำแหน่งน่าจะยังไม่พอนะครับน่าจะขึ้นเงินเดือนให้กับเธอด้วย
อืม ก็เป็นไปได้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือมิวเนี่ยพรุ่งนี้จะได้มาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าพนักงาน และส่วนเงินเดือนก็คือต้องเลื่อนตามตำแหน่งอยู่แล้วค่ะได้ขึ้นอยู่แล้วพรุ่งนี้เธอ ไม่ต้องใส่ชุดพนักงานเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะใส่ชุดที่ดูดีดูดีมาเลยโอเคไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณลูกแก้ว
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปทำงานด้านในนะคะส่วนมิวถ้าเกิดว่าไม่ได้ยุ่งอะไรมากก็ คุยกับคุณลูกค้าต่อได้ดูแลคุณลูกค้าให้ดีด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้นะคะเรียกได้เลยนะคะทำตัวตามสบายเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับคุณลูกแก้ว
ขอบคุณค่ะ
มีเจ้านายที่ดีขนาดนี้นี่ก็ ดีเหมือนกันเนาะ เออ มิวครับ คือว่า ผมอยากจะพาคุณไปที่ที่หนึ่งไม่รู้ว่าคุณจะจำได้หรือเปล่า ไปกับผมนะครับ นี่ไงมิว คุณยังจำได้ไหมแถวเนี้ย
อืม
ลองนึกดีๆสิ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ เรามาวิ่งเล่นกันแถวนี้บ่อยมากเลยนะ
อ๋อ จำได้แล้วก็โรงเรียนเราอยู่ตรงนั้นเอง ใครจะไปลืมล่ะ
ใช่ ว่าแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเนาะ
อืม
แล้วคุณดูนี่สิ จำนี่ได้ไหม
เฮ้ย ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย นานมากแล้วนะ10 กว่าปีแล้วมั้ง
ใช่ ประมาณ10 กว่าปีแล้วอ่ะ มันยังอยู่อยู่เลยเนาะ แต่ว่าตอนนั้นเราเด็กมากเลยอ่ะ เราตัวเล็ก แล้วก็ต้องขี่คอกันเพื่อปีนขึ้นมาเขียนนี่ แล้วดูตอนนี้สิ ต้นไม้มันสูงขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ตอนนั้นมัน <laughs> ต้นแค่นี้เอง เออมิว
หึ
ผมขอถามคุณได้ไหม คือถึงตอนเนี้ย ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวคุณน่ะ ว่าตอนนั้น ทำไมคุณถึงไม่ขอให้ผมช่วยล่ะ
ก็ ฉันเกรงใจนายอ่ะแล้วตอนนั้นฉันก็ยังเด็กด้วยแต่ว่าเมื่อ2-3 ปีก่อนอ่ะฉันก็ไปคลับของพ่อแม่นายนะ ไปหาตั้งหลายครั้งแต่ไม่เห็นเจอนายเลย
ก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะ หลังจากที่ผมเรียนจบ ผมก็อยู่บ้านได้แค่อาทิตย์เดียว พ่อผมก็ส่งผมไปเรียนที่เมืองนอก นี่ผมเพิ่งกลับมาได้ไม่นานเองนะ แต่เอาเถอะ ผมว่า ผมเลิกคุยเรื่องนี้ดีกว่า เรามา คุยเรื่องของเราดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรายังมีเวลาคุยกันอีกนานเลยอะ คุณยังจำได้ไหม ตอนเด็กๆที่ เราจูบกันครั้งแรก
จำได้สิก็นายอ่ะจูบฉันก่อน
คุณต่างหากแหละที่จูบผมก่อน
ฉันจำได้ว่านายจูบฉันก่อนนะก็ตอนนั้นอ่ะฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะแล้ว ฉันก็เลยหลับตาแล้วนายก็จูบฉันอ่ะ
เจ
มิว คุณมาทำอะไรที่นี่อีกเนี่ย
นี่แล้วทำไมนางนี่มันยังแต่งตัวแบบนี้อีก ฉันนึกว่ามันโดนไล่ออกไปแล้วนะ
แล้วคุณจะไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอีก
เจ ทำไมเจพูดกับฉันแบบนี้อ่ะ ฉันเป็นแฟนคุณนะ
แฟนผมงั้นเหรอ แต่ผมเพิ่งจำได้นะ ว่าผมเพิ่งเลิกกับแฟนผมไปเมื่อ2 วันที่แล้วเอง
นี่ เจ คุณพูดจริงๆเหรอ คุณจะเลิกกับฉันจริงๆเหรอ
คุณไม่รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่คุณทำลงไปบ้างเลยเหรอ คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอ เกี่ยวกับแผนของคุณกับไอ้กังมันน่ะ ถึงตอนเนี้ย ผมทำแผนคุณแตกแล้วสิ คุณเลยดูร้อนรนแบบเนี้ย
นี่เธอ รีบไปเอาใจเจมาเลยนะ แล้วก็รีบแต่งงานมันด้วย
ฉันก็ไม่เข้าใจ ว่านายไม่ได้ชอบเขา แต่จะบังคับให้ฉันไปแต่งงานกับเขาทำไม
เธอก็รู้นี่ ไม่มีใครทนนิสัยมันได้ แต่เพราะมันรวยไง ก็เลยมีคนคบ
ก็ใช่ไง เพราะว่าเจเขารวย ฉันเลยไปคบกับเขาตามที่คุณบอก
ใครๆก็คิดเหมือนพวกเราทั้งนั้นแหละ เธอรีบไปแต่งงานกับมันนะ แล้วเอาเงินมันมาให้หมด จากนั้น หย่ากับมัน สมบัติของมันเรามาแบ่งกัน
ได้ค่ะที่รัก ฉันจะทำตามที่คุณบอก รอฉันหน่อยนะ
ผมว่า คุณออกไปเถอะ
เจ คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย เพราะแกใช่ไหม แกเป็นคนบอกเจใช่ไหม แกได้เห็นดีกับฉันแน่
คุณไม่รู้สึกสมเพชตัวเองกับสิ่งที่คุณทำลงไปบ้างเลยเหรอ ถ้าเป็นผม ผมเป็นคุณผมเดินออกไปแล้ว
เจ คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ผมไม่ฟัง แล้วผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ว่าบัตรเครดิตทั้งหมดที่ผมสมัครให้กับคุณ ผมยกเลิกและอายัดมันไปหมดแล้วนะ แล้วหลังจากเนี้ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมด คุณจ่ายเองแล้วกัน
เออ คิดว่าฉันอยากคบกับแกนักเหรอ คิดว่าตัวเองดีตายแล้วแหละ
เออ ฉัน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยอะ
จริงๆแล้วผมตั้งใจจะเลิกกับเขาตั้งนานแล้วแหละ เพราะว่า ผมทนนิสัยของเขาไม่ได้ แต่ช่างเขาเถอะ เรากลับมาเรื่องของเราดีกว่า คุณรู้ไหม ว่าที่ผ่านมา ผมไม่เคยลืมคุณได้เลยนะ ผมยังคงจำจูบแรกของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ไม่เคยลืม
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้ จะมีไหม ก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี้และทั้งหัวใจจะมีเธอฉันจะมีแต่เธอ